การขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนั้น เมื่อเกษตรกรทำการเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน ให้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร หากเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นให้แจ้งปรับปรุงข้อมูลทุกปีให้เป็นปัจจุบัน การขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อยืนยันตัวตนของเกษตรกร และเป็นข้อมูลการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร รวมถึงเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช และสนับสนุนโครงการหรือมาตรการต่างๆของภาครัฐ สำหรับทางเลือกในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร หนึ่ง แจ้งกับเจ้าหน้าที่ สอง เกษตรกรดำเนินการด้วยตนเอง ทางเลือกที่หนึ่ง แจ้งกับเจ้าหน้าที่ เกษตรกรยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่ง เกษตรกรกรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน และยื่นเอกสาร ณ สถานที่รับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ร่วมเป็นหน่วยสนับสนุน หรือยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่ง ผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม สอง เกษตรกรรายเดิมดำเนินการด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android เกษตรกรสามารถดาวน์โหลดโดยสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ ในการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ซึ่งมีเมนูหลัก สอง เมนูด้วยกัน คือ ปรับปรุงทะเบียน และติดตามผล เกษตรกรสามารถแจ้งปลูกหรือปรับปรุงข้อมูลกิจกรรมการเกษตร และติดตามผลการปรับปรุงตรวจสอบแปลงปลูกผ่านทางแอปพลิเคชันได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สำหรับเกษตรกรรายใหม่แปลงใหม่ สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่าน e-form โดยลงทะเบียนที่เว็บไซต์ อีฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับจำนวนเนื้อที่ขั้นต่ำในการขึ้นทะเบียน ข้าว พืชไร่ไม้ผลไม้ยืนต้น เนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไป ผักสมุนไพรไม้ดอกไม้ประดับ เนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไป ปลูกพืชในโรงเรือน เนื้อที่ตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรขึ้นไป เพาะเห็ดหรือทำผักงอก พื้นที่ สามสิบ ตารางเมตรขึ้นไป แมลงเศรษฐกิจ สิบถึงยี่สิบ รังขึ้นไป แล้วแต่ชนิดแมลง